สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืชผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพพบกับผมทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์ในช่วงทิดบ้วนบอกกล่าวท่านผู้ชมที่เคารพครับ มีแฟนๆรายการที่เขาปลูก ข้าวโพด แล้วเขาก็บ่นมาว่า ข้าวโพดของเขาต้นก็แคระต้นก็แกลน แล้วแถมใบแทนที่จะเป็นสีเขียวใส่ปุ๋ยลงไปเท่าไหร่ทำไมใบมันยังเป็นสีม่วง การเกิดดอกออกฝักก็ไม่ดี แก้ยังไงครับ ก็ต้องรู้เหตุซะก่อนครับ อาการที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะ มันเป็นอาการของข้าวโพดที่ขาดธาตุอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราเห็นใบแก่ของข้าวโพดหรือว่าใบล่างเนี่ย แสดงอาการสีม่วงแสดงว่าข้าวโพดนั้นขาดธาตุตัวกลางก็คือฟอสฟอรัสครับ หลายคนอาจจะบอกว่าก็ผมก็ใส่ถูกต้องครับใส่แต่ข้าวโพดเอาไปใช้ไม่ได้ ทำไมเอาไปใช้ไม่ได้แสดงว่าดินของท่านนั้นเป็นกรดจัดเกินไป เมื่อไรที่ดินเป็นกรดมากมันจะจับยึด ใส่ลงไปก็จริงครับแต่มันจะจับยึดเอาไว้ไม่ให้เอามาใช้ฟอสฟอรัสไม่ให้เอามาใช้ เพราะฉะนั้นแนวทางการแก้ไข แปลงข้าวโพดของท่าน เวลาตอนเตรียมแปลงนะครับ ท่านก็ควรที่จะมีปูนขาว นะใส่ลงไปตามจำนวนถ้าเราวิเคราะห์ค่าความเป็นกรดของดินได้ก่อนเราก็จะรู้ปริมาณการใส่ ใส่ปูนขาวคลุกเคล้าลงไปกับดินตอนที่เตรียมดินปลูก แล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกนะปุ๋ยหมักใส่ร่วมไปด้วย ก็จะถือโอกาสฟื้นฟูดินแล้วหลังจากนั้นเวลาเราปลูกข้าวโพดนะฮะเราก็จะลองก้นหลุมหรือเราจะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ นะฮะสิบห้า สามตัวในเบื้องต้นเสียก่อนอย่างนี้ข้าวโพดของเราก็จะงอกงามดี ท่านผู้ชมที่เคารพครับการงอกงามทางความเข้าใจทางความรู้นั้นสำคัญอยากได้ความรู้เพิ่มเติม ไปติดตามชม Facebook Live สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง พิมพ์คำว่าทิดบ้วนชวนคุยตัวติดกันนะครับ เท่านั้นเราก็จะได้พบกันมากกว่านี้ครับท่านผู้ชมครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด